มันมันเป็นมันจริงๆมันไม่ใช่นิสัยตะเปียกนะครับเพราะว่ามันเป็นเจตนารมณ์ของเพื่อนนะครับเพราะว่าเรามาตกด้วยกันลงเรือลำเดียวกันแล้วคนไหนที่ไม่ได้เพื่อนเขาใจกว้างแบ่งปันให้ครับเนี่ยดูดิเด็ดคนไหนที่เขาขยันเดินใจกว้างอย่างเช่นเฮียเนี่ยอย่างเช่นเฮียเนี่ยเขาใจกว้างครับนี่แบ่งปันให้โอ้โหคนไทยใจดี ครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเฮียเขาแบ่งให้เราก็ต้องน้อมรับไว้นะครับโอเค โอ้กินอีกแล้วกินอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันวางเลยเดี๋ยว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 โทรศัพท์วางก่อน ฟัง ที่เก่าเวลาเดิมนะครับน้องกุหลาบมาต้อนรับอีกแล้วโอ้ใจดีจริงๆเลยยังไม่ทันได้สวัสดีเพื่อนๆเลยเดี๋ยวเก็บก่อนครับตะกี้นี่ เอา เอาลอกตัวหมาน ตีทิ้งไปก่อนก่อนที่จะไปก่อพันเบ็ดนะครับดู นี่น้องกุหลาบมาต้อนรับอีกแล้วไหวจริงๆรู้ว่าตะเปียกมานี่โอ้โหโอเคนะตะเปียกมาแล้วนะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆมาเดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆมาเยอะๆนะเดี๋ยวตะเปียกเก็บก่อน โอเคนะจ๊ะรักนะจ๊ะจุ๊บๆ โอ้ยเดี๋ยวสวัสดีกันก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหมาถึง ใช้ลอกตัวหมานเกี่ยวตีก่อนสวัสดีกัน แป๊บเดียวแม่งใส่เลยโอ้ยังไม่ทันได้สวัสดีสวัสดีกันเลยนะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับเหมือนเดิมที่เดิมเวลาเดิมเพราะว่าตรงนี้น้องกุเลาเขาต้อนรับดีวันนี้ก็ยังมาหาคิดถึงน้องกุเลาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไม่ต้องพูดมากดีกว่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนเย็นว่าช่วงเช้าถึงเย็นจะได้ตักน้องกุเลาจะมาต้อนรับต้อนรับเราสักกี่ตัวเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับโห ไวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บผูกเบ็ดก่อน หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ ครับหยุดตรงนี้ที่เธอนะครับที่เดิมเวลาเดิมน้องกุเลาเข้ามาต้อนรับดีมาก หนึ่งแต้มแล้วต่อยาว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  ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยไม่ได้เรื่องแล้ว เอาเอาเอา
โอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเดี๋ยวพันอีก โอเค
โอ้ตะกั่วมะเฟืองเลยเหรอ
โอเคขึ้นแล้วโอ้โห help me help me บอกแล้วโอ้โหมันไวจริงๆอะบอกแม่ น้องกุเลานี่แบบรักกันจริงเขาเรียกรักกันจริงพอมาถึงปุ๊บต้อนรับอย่างอบอุ่น อุ่นหนาฝาคั่งโอเค โอ้โห กุเลาจ๋า โอเคนะโอเคโอเคบอกเพื่อนๆมาเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเค นะครับนี่โอ้โหไซส์ครึ่งโลกว่าสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับอย่างนี้แหละคนเรารักกันมาหาไปมาหาสู่เขามักจะมาต้อนรับอย่างดีโอเคนะครับ อยู่ตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ ใจหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ เย้ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คนที่ฉันรักจนหมดใจ แวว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 คุณเราแวะนะมินิมินิมินิก็โอเค ถือว่ายังมาต้อนรับดีลูกเล็กเด็กแดงก็ยังมาต้อนรับอยู่ดีโอเคเก็บ Help me help me please help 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 me please ฉันคิดถึงเธอแทบขาดใจแล้ว Help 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 me please ฉันคิดถึงเธอ อยู่กับฉันทุกวันได้เปล่าโอ้โห โอ้ยโคตร
ปลาตะกรับ
โคตรละ
ตะกรับ
ครับ โอ้โหดู ดู ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้โหโคตรละ
ปลาตะกรับ
ใหญ่จริง แบบเขากลัวน้อยหน้าน้องกูเราไง
ตะกรับ
ก็ต้องชิงมาต้อนรับนะครับโอ้โหไซส์สวยมากตัวนี้ดู ดูดูดู ดูความอลังการ ใหญ่มากมันใหญ่มาก ช่วงเช้าดีหน่อยครับคิดว่า work แล้วช่วงเช้าพอตีไม้แรกยังไม่ทันได้สวัสดีสวัสดี ชาร์จประปาดช่วงเช้ามันต้อนรับแค่สามตัวครับพอช่วงอ่าบ่าย เงียบกริบเลย เงียบสนิท สงสัยเขาจะไปไอ้กฐินบ้านขุนเพราะว่าวันนี้วัดขุนสมุทรเขามีอ่าเอ้ยพระป่าเอ้ยกฐินกฐินสงสัยว่าเขาคงจะไปกฐินบ้านขุน เงียบกริบ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่รู้มันเป็นอะไรอนาคอนด้าเหรออนาคอนด้าหรือไม่ก็ปูยักษ์ มา เออมันออกมาแล้วออกมาแล้วนานว่าอนาคอนด้าจริงๆสันนิษฐานว่าเป็นอนาคอนด้าขอให้ ถ้าไม่ใช่อนาคอนด้าก็ปูปูยักษ์อนาคอนด้ายักษ์ ปูยักษ์อนาคอนด้ายักษ์ปูยักษ์ ปูยักษ์ มันมาแล้วมันมาแล้วคืออะไร พูดได้โอ้โห แม่งซื้อหวยนี่ถูกเลย ดูมัน ดูดูดูมันเฮ้ยหูคันหล่น ดูมัน อือหือจริงๆเลย แม่งอนาคอนด้าเดี๋ยวคงจะต้องปล่อยครับเพราะว่ามันกินแล้วเข้ารู ไม่เอาไม่เอา เรา เราไม่อยากให้เขาก็อยากมาต้อนรับแหละแต่ครั้นี้เราเข้าใจไม่มัน มันคนละเกตโอเคปล่อย ดูดูมัน โอ้ย โอ้มันเยอะแยะจริงๆ มันเยอะอนาคอนดาเนี่ยไม่เอา ไป ไปไปวันนี้วันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ happy แล้ว ปล่อยครับ ฝัก มีแต่อนาคอนดา วันนี้ช่วงบ่ายคงจะต้องยอมครับเพราะว่าโหลมแรงมาก ปลาไม่ค่อยกิน กินแต่ไอ้ที่ไม่ต้องการ ดูดิดูมันดูมัน ดูมัน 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 ดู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 มันทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต้องย้ายครับต้องย้ายมาที่หน้าประตูเพราะว่าอยู่ฝั่งนู้นลมมันแรงมันเป็นช่องลมด้วยโอ้โหตีไม่ได้เลยตีปุ๊บตีลมสวนกลับมาปลาไม่เอาเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลมไม่ค่อยมียังได้ตัวครับวันนี้ลมแรงมากได้สามตัวย้ายมาที่ประตูน้ำดีกว่าครับลองมาลุ้นเหลือหนึ่งชั่วโมง <laughs> กู เซ็งเป็ดจริงๆดวงวันนี้โอ้โหดูดิ ไม่ตัวที่ตัวเบ้อเร่อเลย ดวงวันนี้ทำไมเจอแต่ปลาไหลวะฮะ ฮะ ดูดิสามสี่ตัวแล้วเนี่ยปล่อยไปเนี่ย โอ้โห มันจริงๆเลย โอ้ย ดูมัน สามตัวแล้วเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเอานะได้ได้กระทะหนึ่งแล้วแต่ปล่อยละ ไอ้นั่นไปไหน เดี๋ยว ปล่อยครับปล่อยถ้าเราไม่เอาก็ต้องปล่อย ปล่อยปล่อยปลาไหล วันนี้ต้องยอมครับเพราะว่า ช่วงเช้าน้องกุเลามาต้อนรับแค่สามตัวเอง ช่วงบ่าย น้องกุเลาเข้าไปไอ้ไอ้กฐินที่วัดขุนสมุทรจีน <laughs> เลยไม่มีใครมาต้อนรับก็ก็ต้องยอมครับตอนนี้เก็บของละ เก็บของแป๊บนะครับ ก็โอเคครับพอได้ไปต้มยำทำแกงกันวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเช็คยอดดูก่อนใครได้เยอะก็แบ่งเพื่อนที่ไม่ได้นะครับใครใครได้น้อยเพื่อนที่ได้เยอะก็แบ่งกันคนเรามันเอื้อเฟื้ออาทรซึ่งกันและกันแบ่งกันนะครับตะเปียกไม่ได้เลยต้องขอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บแป๊บแป๊บขอเพื่อนก่อน นี่นะครับเดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ตะเปียกต้องขอเพื่อนแล้วแล้ววันนี้ไม่ได้เยอะนี่สงสัยจะเป็นของตะเปียกแน่นอน
สิบเอ็ดสิบสองตัว
ก็โอเคก็พอได้อยู่ ตะเปียกเขาได้ยึดทำเลเป็นช่องลมลมมันตีสวนมาแรงมากลมเริ่ม
เปียกไม่เดินพูดกันง่าย
กระจุยกระจายตะเปียกไม่เดินนะครับก็ได้แค่สามตัวต้องอาศัยเพื่อนแล้วครับดูอาศัยปลาขอ <laughs> นิสัยนิสัยครับแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเขาใจดีเขาแบ่งให้ <laughs> ดูดิเขาแบ่งสรรปันส่วนแล้วคนไทยใจดีครับแบ่งกันแบ่งกันแบ่งปันแบ่งปันนะครับเดี๋ยวให้เฮียเขาแบ่งกัน <laughs> เดี๋ยวขอขอ มันมันเป็นมันจริงๆมันไม่ใช่นิสัยตะเปียกนะครับเพราะว่ามันเป็นเจตนาลมณ์ของเพื่อนนะครับเพราะว่าเรามาตกด้วยกันลงเรือลำเดียวกันแล้วคนไหนที่ไม่ได้เพื่อนเขาใจกว้างแบ่งปันให้ครับเนี่ยดูเด็ดๆคนไหนที่เขาขยันเดินใจกว้างอย่างเช่นเฮียเนี่ยอย่างเช่นเฮียเนี่ยเขาใจกว้างครับนี่แบ่งปันให้โอ้โหคนไทยใจดี ครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวนะเฮียเขาแบ่งให้เราก็ต้องน้อมรับไปนะครับโอเค ครับวันนี้เราจะไม่เช็คยอดที่บ้านเราจะเช็คยอดกันที่วังนี่เลยครับดูนี่ตะเปียก ตะเปียกได้จริงๆแค่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับนี่ อนุเคราะห์โดยเฮียเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปลานะครับคนเรามันได้เยอะแล้วตู้เย็นเขาจะทะลักออกมาแล้วตู้เย็นเขาเสียไป สองสาม ตู้แล้วเพราะว่าแช่ปลาเยอะเนี่ยครับดูเฮียเขาก็ เขาบอกว่าตู้เย็นเขาเต็มก็แบ่งให้ไปก็โอเคนิสัยนิสัย อันนี้ได้ดูพี่นะก็ไม่ธรรมดาดูที่เนี่ยแหมข้างล่างนี่น้ำแข็งหรือเปล่าปลาล้วนๆนะครับนี่นี่ไม่ธรรมดานะ
น้ำแข็งออกหมดแล้ว
น้ำแข็งหมดแล้วน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ย
ทีแรกกะว่าจะให้พี่น้า
แน่นอนจริงๆโอเคนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็
นี่
happy happy นะครับ
นี่นู่น
คงจะต้องขอตัวกลับก่อนแล้วถึงตะเปียกจะได้น้อยเพื่อนได้เยอะก็แบ่งสรรปันส่วนนะครับคนไทยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ <laughs> เพื่อนเพื่อนต้องรักกันนะครับดูเฮียเขาได้เยอะแบ่งปันเพื่อนโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ happy happy กลับก่อนนะครับกลับก่อนนะครับดูโอ้โห
เฮียเขาได้เยอะให้หมดเลย ไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนเฮียให้หมดเลย
แบ่งสรรปันส่วนคือจริงๆ happy happy นะครับ